สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับผมแล้วก็พี่มิกนะครับ ผมจะพาพี่มิกมาจัดทุเรียน พี่เกมบอกว่าพี่เกมกินไปแล้ว
สิบลูก
สิไม่ถึง แต่
อ๋อสิบลูก
แต่แกกินไปแล้วไม่ถึงสิบลูก
เหรออ๋อ
อยากอยากให้พี่มิกกินบ้างไง นี่
อ๋อเพิ่งกลับมาด้วยไง
จัด ใช่กลับมาจากอันนี้ข้าวเหนียวทุเรียนแบบเป็นถาดเลยกินหมดไหมเนี่ยเอาให้หมดนะ
ไม่รู้
<laughs> ผมอยู่กับพี่เกมผมกินเกือบหมดทุกคลิปแล้วเอาหมดมาคุณผู้ชม
<laughs> มาครับผม นี่มีอาวุธอาวุธอยู่นี่
เอาข้าวเหนียวกันเลยเหรอ
โอ้ข้าวเหนียว ชิมข้าวเหนียวก่อน
แต่ชิมต้องกินทุเรียนก่อนสิ นี่
อืม มีข้าวเหนียวอย่างเดียว
อร่อย ทุเรียนสิ อย่ากินข้าวเหนียวอย่างเดียว
กินก่อนกัน อืม
เนี่ย ลองพูนี้พูนี้หวานมากเลย
นี่ นี่ครับผม ทุเรียนกับข้าวเหนียว ต้องกินยังไงกินอย่างเงี้ย
กินดีๆสิ
อืม อ้าว ให้กินยังไงอ่ะ
เอาไหมเดี๋ยวเทใส่ให้
น้ำกะทิด้วยครับผมทุกคน
เอาไหมเดี๋ยวเทให้
เอาเอา
อ๋อโอ้โห
เราเทเยอะพอก่อน อืม
จากช้อนผู้ชม
ทุเรียนนี่กำลังแบบ นุ่มๆเลยครับผมทุกคน
โอ้โห เป็นไง
อร่อย
แซ่บเลย
ครั้งแรกเลยที่ที่มากินของปีนี้
ปีนี้ทุเรียนครั้งแรก
<laughs> ครั้งแรกครับผม
อืม ตอนอยู่นู่นแม่ซื้อไปเยี่ยมไหม
ไม่ให้ซื้อครับผมเพราะว่า อยู่ในมันร้อน
อืม
ก็เลยถ้าสมมติว่ากินไปก็ เดี๋ยวช็อกไง
มันกินไม่ได้
ใช่กลัวช็อกกินได้แหละแต่ว่ากลัวช็อกไง อืม นี่กำลัง แน่นครับผม
สุดยอดคุณผู้ชม
แต่ทุเรียนหวานมากเลยอ่ะ
ปีนี้ผมกินบ่อยมากเลยพี่เกมเอาให้กินบ่อยมากอะ
ก็พี่เกมมีสวนทุเรียนเนี่ย
ใช่ ดูเม็ด ดูเม็ดดูเม็ด
ผมชอบของหวานมากเลย
เนี่ยกินเยอะๆเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวไม่ไม่ได้กินนะ
อืมขึ้นกองร้อยแล้ว
หืม
ขึ้นกองร้อยแล้ว
ขึ้นแล้วก็ต้องอัดไปอยู่ดีคุณผู้ชมเพราะว่านานๆทีมาถ่ายคลิปด้วยกันไง
อ๋อ
ต้องกินเยอะๆ เนื้อมันแบบว่าอันนี้เนาะ อันนี้มันสุกมากเลยมันงอมอ่ะ
งอม
ใช่
หวานมาก
อืม มาเด้อคุณผู้ชม <laughs> ปีนี้กินคุ้มที่สุดแล้วนะผมว่า
ทุเรียนอ่ะ
สุดยอดมากใช่
เห็นปีนี้ออกเยอะนี่ทุเรียน
แล้วพี่เกมแบบว่าเอาทุเรียนที่แบบว่าหลายๆแบบอะมาให้ผมชิมอะ มีเยอะมาก
มีเอฟเฟกต์ด้วยครับ
<laughs> เอฟเฟกต์แป้งอะ
ครั้งแรกครับผมของปีนี้ อืม สุดยอดเลย
กินให้จุกๆไปเลย
ไหนมี มีกรอบๆไหม
นี่
นี่
อันนี้ก็ไม่
ผมจะเอาเนี่ยคุณผู้ชม
เป็นไงรสเทียนเพี้ยมาเป็นไง อร่อยไหมวันนี้
ยอดครับผม
เด็ดมาก
อร่อยเหรอ
หวานมาก
อืม วันนี้ไม่ได้มากินกับน้องๆครับคุณผู้ชมครับพอดีเมื่อเช้าผมกินลูกที่อยู่ไอ้บ้านนี่แกะไปลูกหนึ่ง
เกมไม่ลูกดึงนะ <laughs> เยอะอยู่นะ
ก็เลยเอาตอนเย็น นี่ให้มิกกินกับนนท์ไปครับผม เป็นไงอร่อยไหมลูกนี้
อืม อร่อยมาก
เหรอ
เลยครับผม
ไอ้ลูกนี้มันจะอันนี้
ลูกนี้กรอบกว่าครับ
อ่าลูกนี้กรอบกรอบนอกนุ่มในลูกนี้จะ
แต่ลูกนี้มันงอม
สุกนิดนึงนะครับผมแต่ถ้ากินกับข้าวเหนียวนี่ก็อย่างนี้ถ้ากินเล่นอย่างนี้ อันนี้หวานเจี๊ยบเลยลูกเนี้ย
ใช่
ลุยชวนคุณผู้ชมกินข้าวได้ยัง
อืมจบแล้ว
อืม
อ่าชวนแล้วใช่ไหม
อืม ราดให้หน่อยได้ไหม
ราดมา
ใช่
ราดหน้ามิก
พอแล้วพอแล้วเฮ้
ราดหน้าเออราดหน้า
ยเดี๋ยวตกเลยนะ
อือ
เยิ้มๆอ่ะ
กะทิแบบ สุดสุด
ขอสัก
อืมเอ้าไปบอกว่ากินนะ
ไม่ พี่ยังไม่ได้กินลูกนี้ไงพี่อยากลองชิม
อืม โห มันไม่กรอบมากอ่ะอันนี้มันแบบมันกัดไปแล้วแบบ เขาเรียกกรอบนุ่มอ่ะ
กรอบนอกนุ่มในครับผม
ใช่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 
ละมุนมากคุณผู้ชมหวานมันนะครับผมโอ้โหลูกนี้อร่อยมาก
สุด ไปไหนแล้วเอาหัวไปแล้ว
อืม
ดูเม็ดเม็ดเล็กด้วยนะ
อืม ลูกนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ โหเม็ดไม่มี อืมทุกคนครับเม็ด
โอ้โห เป็นไง
กินเยอะๆกินเยอะๆกินเยอะๆกินให้อิ่มนะ
เอาเยอะๆเลย ใช่
นนท์นี่ไม่ต้องห่วงมันว่านนท์
ผมมันไม่ต้องห่วงผมหรอก
นนท์กินบ่อยอ่ะ
ผม
เองกิน
ถึงกินบ่อยก็ยังกินเยอะอยู่นะ
กระเพาะผมหดลงแล้วดิ
ญาติเฮปปี้
โอ้โห
นี่เลยคุณผู้ชม ตัดเตี้ยนมัน จิ้มเข้าไป
อืม กรอบนุ่มพอดีครับผมทุกคน
อืมอร่อยจริง
แบบเอฟเฟกต์มาแล้วครับผมทุกคน
อย่าเล่นดิ มันโดนมันโดนข้าว
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ แม่ไอ้
นี่
ผึ้งมันกวน
มันโดนข้าวมันโดนข้าว
อ๋อ
ไม่เป็นไร อร่อยดี
เย็นคอนะไอ้ที่นี่นะ
แป้งโยคีด้วย
เย็นคอเลย
ภูมิต่ำมันเยอะต้องไล่หน่อย
โอ้โหตัวผมมีแต่แป้งเลย
นนเห็นไหมเขาตักข้าวตักเขามิกตักกับตัวเองตักเป็นไง
ฮะ
ฮะ
อ๋อตักรอบ
ฮะ ที่บอกไงตักข้าวอันไหนตักง่ายอันไหนตักยากอ่ะ
โอเคโอเค
อันนี้มันจอดตรงกลางกินไส้กินพุงเขาเลย
เห็นไหม เออ
เป็นยังไง
เอาให้อิ่มนะเอาให้อิ่มปี อิ่มหมีพี่มัน
อืม อยากให้ชิม
อืม
ภูนี้
เหมือนกันลูกลูกเดียวกัน
เหรอแล้วทำไมไม่เช็ดหน้าหน่อยก็ได้
คุยด้วยกันหมดเลยอ่ะ
<laughs> แป้ง
ไอ้สองภูนี่ คนละลูกนี่ลูกเดียวกัน ไอ้เนี่ย
ติดยันหัว
อย่างนี้
พี่เกมบีบใส่มากเลย
อืม วันนั้นพี่มิกไม่อยู่อ่ะ ผมกิน ทุเรียนอบชีสกับพี่เกม
เป็นไง
โอ้โหสุดยอดอันนั้นอ่ะอร่อยมาก
หอมอ่ะหอมทั้งชีสทั้งทุเรียนเลย
มันหอมชีส
เหรอ
อืม
อืมไม่ได้กินเลยไม่มีโอกาสได้กินเลย ปีนี้
มาช้าไปหน่อยหนึ่ง
<laughs>
เดี๋ยวพี่ จะให้ไอ้
อืม
มีทุเรียนเผาให้กินอีก
อืม
เออ ตอนเด็กกินทุเรียนเผา
ทุเรียนจากสวนไหมพี่เกมพี่เกม
ทุเรียนจากตลาด
เอา
เอ้ยจากจากจากสวนใช่ละจากสวนคนอื่น
จากสวนหมดแล้วเหรอ
จากสอนคนอื่น อืม รู้สึกว่าผมกินได้น้อยมากครับผมทุกคน
อ่ะทำไม
สู้ผมไม่ได้
ใช่ไม่รู้แต่ผมผมรู้สึกว่าผมกินได้น้อย
สู้ผมไม่ได้
ตอนนี้แข่งกับใครก็แพ้อะตอนถ้าถ้ากินนะ อือหือ
มีความสุข อารมณ์ดีให้กินของหวาน
อารมณ์ดี หรือว่าอารมณ์ดีหรือว่าตัวเองไปทำอะไรหวานๆมาหรือเปล่า
ไม่ก็กลับมาจากโรงเรียนร้อนๆไง
อ๋อ ร้อนยิ่งกว่าเดิมอีกทีนี้
หืม
ร้อนยิ่งกว่าเดิมอีก
ไม่มันเย็นดี
<laughs> เย็นอะไรเนี่ยมันอุ่น
ดูเนื้อคุณผู้ชมเขาเรียกว่า เนื้อไก่ฉีก
ใช่เหรอ
เห็นไหมเนี่ยมันฉีกมาเป็นเป็นเส้นนะ
เนื้ออกไก่
ใช่เนื้อไก่ฉีก จิ้มเหมือนนี่เหมาะฮะ ลอง
ไม่จิ้ม
ผมตักถูกยัง พี่เอ็ม
ยังไม่ถูก
ตักถูกยัง
ไม่ถูก ไม่ถูก
ยังไม่ถูก
ตักข้างนี่ พี่ไม่กลับไปกรมวันไหนเนี่ย
วันที่ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้า
มีหลายวันอยู่
เยอะอีกหลายวัน เหลือเวลากินของดี
แต่เพื่อนกลับไปกันแล้ววันนี้
ๆนะ
ห้าสิบกว่านายครับผม
อืม ทำไมได้กลับเช้ากว่าเขาอ่ะ
ไปแข่งกองทหารเกียรติยศมาไง
อืม
กองทหารเกียรติยศรับเสด็จ
โอ้โห หล่อเลยทีเนี้ย
สุดๆสุดท้ายก็ตกรอบ
อ๋อ ก็ยังดีเดี๋ยวนั้นก็ได้ไปโชว์อ่ะ
ไปโชว์ภาคสนามครับผม
ใช่
อิ่ม
อิ่มก็พองั้นนะ อืม
ผมเป็นคนที่ ตอนนี้กินอะไรได้น้อยครับผมทุกคนถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่เหลือหรอก
เข้าใจเข้าใจระแวงไง
ไม่เหลือใช่
เหมือนตอนอยู่ในอันนี้
ใช่
พออิ่มก็พอ ผมจะได้เก็บไปกินก็ได้เนี่ย
<laughs> กินแต่พอดี โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อิ่มหนำ
อิ่มแล้ว อิ่ม
โอเคยัง
โอเคแล้วอิ่ม
เป็นไงหวาน
หวานครับผมอร่อย
หอมละมุน ทุเรียนอร่อยสุดยอด
ครับ
ข้าวเหนียวมูน
ข้าวเหนียวพอดีครับผมนุ่ม
หวานหอม นุ่ม ละมุน
ทำไมดู
โคตรนุ่ม
ครับ ครับ
ดูจางต่างจากรอบที่แล้วนะคุณผู้ชม คือปกติพี่มิกชอบของหวานนะจะกินแบบเร็วมากเลย อันนี้ดูกินช้าๆแบบเบื่อระแวงอ่ะ
ระแวงครับผม
ระแวงเมียมาด้วย
ฮะ
เฮ้ย
มีแล้วเหรอ
ไม่มา
เฮ้ย หนังยังไม่รู้ใคร
นั่งอยู่นู่น
เออเออโอเคคุณผู้ชม
เออ
ขอตัวลาไปก่อน
พบเจอกันพรุ่งนี้
สวัสดีครับ
ครับพบเจอกันพรุ่งนี้ครับผม
สุดยอด
ครับ